สวยออร่ามากท้องเริ่มเห็นชัดแล้ว แฟนคลับติดตามกันอย่างล้นหลามจากกรณีสาวแพทริเซียได้ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่กับการมี baby ลงอินสตาแกรม แอท แพทริเซียกู๊ด ซึ่งตอนนี้ท้องแล้วจ้า และได้โพสต์ภาพชุด baby มีทั้งเสื้อรองเท้าและหมวกครบชุด เตรียมพร้อมการเป็นคุณแม่สุดๆ พร้อมข้อความระบุว่า Surprise incredibly excited to announce that we are expected our little one in twenty twenty-three ซึ่งแปลได้ว่าเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นมากที่จะประกาศว่าเรากำลังจะมีเจ้าตัวน้อยของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงกันทั่วหน้าเลยทีเดียว ขอแสดงความยินดีกับสาวแพท และขอยินดีต้อนรับสมาชิกตัวน้อยด้วยจ้า ล่าสุดเธอได้ไปออกงานอีเวนต์ โดยได้โพสต์ภาพต้องบอกเลยว่าคุณแม่สวยมากๆ ราศีคุณนายจับ